สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามบายบายพี่น้องเนาะ พอกันคือเก่าพี่น้องกับซองน้องมินี่ก็คือเดิมสบายดีป้า
สบายดีพี่น้อง
ป้าเทโอ
น้องมดก็มากินสิ่งด้วยกัน
<laughs> โดยโดยโดยมื้อนี้มื้ออื่นเนาะบุญบ้านน้ำมงเนาะ
แม่นบุญบ้านเฮา
โดยบุญบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยบ้าน น้ำมงเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆเนาะ เพิ่นซื้องัวให้ตัวหนึงพี่น้องเอ้ยราคา เจ็ดพัน บาท ซื้องัวให้ทีมงานบ้านสีเขียวเนาะทั้ง แม่น้องมอดแล้วก็บ้านสีเขียวเองเนาะพ่อมินนี่แล้วก็บ่าวมี แม่ต้า บ่าวดาว ครบแล้วบ่นี่มีหกหกปูดเนาะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกแม่นแล้วพี่น้องหกคน งัวราคา เจ็ดพัน เนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ งัว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ซื้อมามาให้ซื้อเนื้อเนาะได้กินในครอบครัว
โดย โดย
ค่ะร่ำรวยร่ำรวย
ก็ให้ ร่ำรวยเฮงๆขึ้นกว่าเก่าเด้อเนาะทั้งผู้ใหญ่ใจดีให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเนาะการงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าเด้อเนาะ เพิ่นให้มาตัวหนึ่งผู้ใดพี่น้องเอ้ยราคา เจ็ดพัน แต่ว่าตอนนี้เฮาน่ะเป็นแผนกจี้พี่น้องเอ้ยพริกเด้อเด้อบาทเด้อ
โดย เออว่าพ่อกินเลย
ใหม่พูดหรือบ่จักเนาะ
พอดีกินแล้วเนาะ
โดย
ปล่อยออกห่อน
อืมเอาออกมาก่อนไปเอ้ย อืม
เย็นซะก่อน
เย็นซะก่อนจังได้เอาไปพี่น้องเอ้ย เฮาน่ะเป็นผู้ปิ้ง เพิ่นเป็นผู้คั่วทางนั้นพี่น้องเอ้ยเด้เบาดาวเพิ่นก็ได้ เป็นผู้ช่วยเพิ่นก็ว่าแม่น จะได้ก็ขออภัยนำผู้บ่กินเนื้อเด้อพี่น้องเนาะ ขออภัยหลายๆทางเพิ่นผู้บ่กินเนื้อ เอฟ ซี เฮา ถ้าบ่สะดวกเบิ่งก็เลื่อนผ่านพี่น้องเนาะ แล้วก็ขออภัยหลายๆ แต่ว่าเป็นประเพณีบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ถ้ามีบุญมีงานก็ต้องขาเนื้อ นี่เดี๋ยวพริกก่อนพี่น้องเอ้ย จีอันนี้ บ่ได้ใส่ บ่ได้ปิ้งเลย จีจีจี จดจาดเลย นะจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งไกลเอายังบ่สุกอยู่ได้นะ
ปลายังบ่สุกได้
ยังบ่สุกจ้ะปะ
ยังบ่สุก
โอ้โดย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  ให้ป้าเพิ่นเบิ่งทางนี้พี่น้องเนาะ ให้มาเบิ่งทางนี้
เบาลง
โดย
พอลงแล้วมัน
โดยโดย บ่ให้เห็นคักพี่น้องเอ้ยเลือด เดี๋ยวติดเหลือง ไปให้เบาดาว แซ่บบ่ทางเนี่ย
ต้มน้ำความกินอยู่
สุดยอดเลย
แค่เดี๋ยวใจจะชวนหรือว่า
แจ่วขม <laughs> บ่ตาพี่น้องทั้งนะ โดยให้เห็นแต่ เขตคนเลือดบ่ให้เห็นดอก ว่าเดี๋ยวติดเหลืองติดแดงพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ YouTube เพิ่นก็ได้ น้อยหนึงก็ติดได้ซุมื้อนี้ ทางหน้าสิเป็นพ่อน้องเมยกับ พ่อน้องรักพี่น้องเนาะหัวเจแหล่เฮ้ยล่ะ
เมื่อไรบุญบาทจ้ะน่ะ มีคนใต้อยู่บ่
ฝากกินลงฝากกินริ้วจนบ่เหลือ ตับอยู่ซ้ายตับ หือ
ตามหาย
ตับหายไปแล้วว่ะสัตว์
พ่อบาต้าเมียนมันละตับ ท่านป้านั่งสร้างขึ้นมา
<laughs>
โทน้ำลีลาขนาดมาตับตับ
คือพอตากินแล้ว
เคยหลายผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย
เนี่ยฮะก็มาพ้องเนี่ยว่าป้าบ่ให้กินเด้อ
บ่ฟ้องรอดน้ำขาได้ทั้ง
ป้าก็รู้นะกินน้ำกินน้ำบ่ว่าเฮา
หกพูดพี่น้องเนาะเป็นแบ่งกันหกพูด โดย
มาเต้นกับลุงบอยมากินน้ำกินน้ำอยู่
ตันนะว่า
<laughs>
ต้มยังไง มาตั้ง น่ะ
อืม สินพอตั้งมาซั่น นะ
เดี๋ยวซื้อเมื่อกันน่ะ
โยนไปเลย
โอ้ยว่าได้
หกพูดพี่น้องเอ้ย หนึ่งครอบครัวน้องมอดสองเอา
เฮ้ยเราเธอกลางคือเบิ่งเอาเด้อผูกใหญ่
สาม ประเทศ
สองตอน
สี่แม่ต้า หาบ่มีหกบ่ดาวพี่น้องเอ้ย
เอาตั้งนะ
หกพูด
ย่างก่อนมีสั้นนะบ่
แม่นปะ
ย่างซื้อเลยบ่
โรยโรย
รับกูได้ตายแล้วได้รับความใหญ่
งัวตัวบักใหญ่หกพูดพี่น้องเอ้ย
โอ้พอน้องมันตื่นเต้นมาแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีหายซัพพอร์ตสองพันนอนก็บ่รับเลยนี่
ชวนเมียไปกินเขียนหน่อยเด้อ ไปเฮีย
โอ้ยหัวขาด
ถ้าจับเข้ามาแล้วก็ทั้งท้องเขาลงไทยเข้ามา
เนี่ย
อยู่ในหัวรถแล้ว
เป็นแม่บาทเลยปืนพุโต
ต้องใส่หัวมัน
ต้องใส่ยังบาทนี่นะ
ไอ้ซีมาได้ผมจะซื้อ
เป่าปากก็ปิ้วบ่
ข้าได้มันสองปีแล้ว
ล้วนแหละ อืม
โอ้ยมาหอด
ก็เปิดว่าคือมันยังมาเปิดว่าน่ะ
เมาเมาเมาแต่ครัวสิ เพิ่นมาแต่งัวซื้อว่าสิเพิ่นบ่อันเปิด
เอาละเกียร์เราเจ้าหูเงาแล้ว ในนั้นในตัวจริงน่ะงามเลยสิ
อืมงามงาม สีงวทึก
บ่แล้วบ่ไข่ห้ำน่ะ
แต่ตามเนาะ
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
เชื้อไผ่แม่ซ้อนนี่ ปัญหาทาเลยเนาะ
<laughs>
เมื่อกลางกูก็แพงไม่ใหญ่เนาะ โอ้ยสิ
ไม่ใหญ่บ่มาบ่ทันเลยไม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
ตอนใจ ป้ากินกันยังว่าโอ้ยเป็นหอดเมียเด้ให้
แม่น ยังคิดรูปน้อยรูปใหญ่อยู่เนาะ
แล้วจะถือเลขมากมาแรงนี่แหละแม่ซ้อนน่ะ
อ้าวจัดหนักแล้วเด้อร้อยคูณร้อยแล้วเด้อ ถ้าที่ซื้อแต่ทั้งบนออกข้างล่างมา
จุ้ยมันนะ
เสียดาย
ใช่
โจ้ยเบิดแล้ว
ไว้เนาะ
แหงไว้เบิดก่อนหมู่เลย
น้องแม่ลูกบ่ได้กินจ้อย
เอาปัจจัยนะครับ
บ่ทันบ่ทัน
เดี๋ยวพวก กินพอ พออย่างกินตอนพอมา
บอกใช้ฟังกูเลยเด้อ
เจ้าผู้ไทยพี่น้องเขาเจ้าเว้ากัน
ไป
นี่กันใช้ ใช้ไปดูพ่อกินฟัง แล้วก็พอต้าละมาได้สิเรื่องน่ะ
เฮามาไว้เน็บไว้รถอะไรแล้วแหละ เออสีจัดจานตรงนี้นะเบ้า
ต้าน่ะ
มันมันจ้อมหลายมันคือน้อย
เออเพิ่นนอนน้ำว่ามาพ่อกัน จักแม่นยังอันยังเอาโลดว่าสิ
อยู่บนต้าเป็นพ่อกันโอ้ย
อ่า
เดินเล็กสุดค่ะ
ตาเซ็ตห่านเขานะเบิดแล้วสองสามร้อยนั่นเนี่ย
นั่น
นำเข้าไปอีกใส่ยายเขา
อืม
เจอพอนังเมื่อยกัน
ใส่ยาปลุกเขาอีกเนาะ
แม่ ไปเส้นเหล่า
<laughs> ลมแห้งยังวะ
เฮ้ยต้มทาเด้อมือแรกหน่อยเว้ย
บ่ได้ยิน
มาโลด มาลีได้กับลุงรัก เยี่ยมบอกรักเขาดอก
อืม
บอกเมียว่าจะไปยังแต่กระแทนยังกับป้อมบ่
เออ เมื่อมันเจ้ากันบอกลงที่
ไม่แท้มามากินกับพี่เออมากินอันน้ำฮ้อน <laughs> กินน้ำฮ้อนมันหนาว
พากันลงที่ไปดี ยังเป็นข้างมา
เออ
ลงมาบาดโมง เห็นต้องข้างละอย่างไว้อย่างเดียว
อืม นึกว่าทางมาบ้านบ่ที่ไหนได้เมื่อบุรีบๆ
เมื่อไปเห็นเขาเจ้ากันแล้วกันก็เลยแว
ปอดในบ้านเด้
เออ
เป็นเยื่องอื่นฮอดวงดนตรีอยู่บ้านน้องฝั่งวันน้ำสูงเฮาน่ะเด้โรงเรียนวันน้ำสูง
<laughs>
มาแก้ของไว้ในนา
ยาววงดนตรีมาบัดเนี่ย
เมื่อเมียถามหากบหาอื่นบ่มีครับเต็มเต็ม
อืม
เฮ้ย หักดีเพียน โอ้ยคันก่อยรู้จักว่าที่เจ้าไปแก้ไว้แท้นั้นที่คนไปเชื่องต่อแล้ว
ตัวใดยังพาได้ใส่จื้อเด้อเคยล่ะ อืม
แต่น้อยวัตถุได้หน่อยได้เนาะ
ได้ลุงสีเอามาอีกแล้วนะ แม่น
ตัวนี้คืออยากเป๊ะๆเนาะ
ไปแปลกับตัวใหญ่ใส่ตัวใหญ่ใส่อ่ะ
ตัวใหญ่ แปลเรา
เคยล่ะเพิ่นถนัดใหญ่พี่น้องเอ้ย
เมื่อว่าแต่แปลนะ
เออเพิ่นน่ะงานถนัดเพิ่นได้นี่
แม่น
มันปั่นละหมอไปอยู่บนมันตอนนี้ได้มันเอานะ
เนี่ยมันคือบ่พอลูก มันบ่พอมันมีแต่หา
อ่าบ่
หาบ่
บ่ มันซับซื้อกันนี่
ถ้าเบิดมีห้า
ก็ยัง
เออ แม่นปั่นแถวนี่มาก่อนเด้อ เออ สี่ห้าหกโอเค <laughs> ใส่แต่กองใส่แต่กองใส่ห่วยกองน่ะได้หลายเลยพี่น้องเอ้ยเฮาสิทาเบิ่งพูดใต้ข้างเคยหลายพี่น้อง หนุ่ยบ่ <laughs> ทาเบิ่งพูดใต้ข้างใต้เครื่องเพิ่น ยังพอแล้วง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยยังหัวยังนังอีก เนาะเดี๋ยวเฮา
เนาะ
ไป ช่วยเพิ่นเฮ็ดอันนี้ก่อนพี่น้องเนาะ เออ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ไปสามารถจะไปสามารถลง
สักเองเลยเนาะ
ชักเองวะ
เจ้ามาไม่คนสิสักเอง
โดยโดย อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ้านเนี่ย
ขนาดบริเฮ็ดได้เสียบ้าน
เนี่ยมันนอนมาตากแม่บอก
โอ้ยแถวก้นเป็นบ้าเว้ย เต็มเบิดเออว่าว่าว่าแม่นเจ้าเกือกคนแล้วแถวถงแถวไทยหมดอ่ะบ่ปุ้งปุ้งนะบ่แม่นมีแต่ซีนหมด <laughs> ว่า
ควงนะบ่ควงแท้
บ่นะแล้วท้องทรงนะนะคือสีเปื้อนเลือดอยู่นะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เออ แม่นเต็มทรงเต็มเสื้ออยู่เนี่ย โอ้ โหดูมวนพี่น้องว่าหยอกเคยล่ะ
มีมีอยู่ได้ที่ว่า พวกงัวแล้วกันหัวแตกนี่
<laughs> เลือดจะลงมาเพราะ
ไหลลงมาเลย
เปิด
แล้วโลพักหัวบ่
หมวก
ใจหมวก
หัวแตก
<laughs> ไม่แต่ไม่แต่มันยัดซีนไว้ <laughs> เลือดย่อย
แค่แค่ตะโล่เว้ยจุนอยู่บ้านนี่
<laughs> เออ
แล้วไอ้เจ้าเป็นยังมีเลือดแค่น่ะตาย
อ่ะ
แก้ห้องแค่ตะโล่เหรอ อย่าบอกอย่าแก้แล้วเฮ้ยมาแก้
อ่ะ
อายเขาเลยเนาะ
ไม่
เออ
แค่ว่าตบบุก
โอ้เพิ่นห่อซีนไว้ อืม
เอากะหาเอาผลบ่มีเลือดติด
ผู้เคย ผู้เคยเขาเอาเนี่ยเขาอยู่ซะไหนเนี่ย
อ่า
แนวมัน มันแนวมันเด้
โอ้ย บ่เอามันบ่ได้ได้เห็นเขาเจ้ามือ
อ่า
บ่เอาบ่ได้
เขาเจ้า
อืม
มัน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 เคยเหรอ
เขาเฮียนวิชามา
อืม
บ่เรื่องเตรียมบ่เรื่องเตรียมสิไปนี่ก็ต้องมี
เอาไปครอบ
วิชามาน
บ่เชื่อ เขายังมีสมาน
เนี่ย
ปลาถูกกองใหญ่เลยเนาะ หกกล่องราคาเจ็ดพันพี่น้องเอ้ย ปั่นเฮ็ดปั่นกันหกกล่องมื้อเนี่ย
ปากว่าแค่ห้างนาเดี๋ยวมันมีนิ้วยางลงมา เขาบอกปีก้อยแค่
ขี้สมมันนะ สองสี่หกกล่องพี่น้องเอ้ย
เย็นเขาเย็นเขา
เย็นค่ำมาเจ้าน้อยบ่เห็นแสงตะเวนแห้งเต็กแล้วเนี่ย
เนี่ย ยามเช้ากระทาแต่แซงเว้นขึ้น
แม่น คันแสงตะเวนบ่ขึ้นแล้วบ่อยากลงแต่เที่ยงเนาะบ่ดาว
โอ้ยเย็น
อืม
ว่าว่าผมคือตุ่มยุดอยู่ไว้เลยยังเย็น
<laughs> คุ้นๆอยู่จะตีงยาก
ทำน้ำมันหัวแต่นะ
จะตีงยากบ่
น่าคือสื่อ
อืม แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
เย็นเย็นเขากัน
เอา เอาเลย
แทงบ่
ว่าด้วยอากีทาง
ป้าเธอผู้ยายอ้วนเด้อว่าซั่นเอาขี้ใส่ให้นี่ไปแพงเมียเพิ่นพี่น้องเอ้ยผู้ จงใส่มาให้เมียคำหนึงว่าซั่น ป้าเธอพ่อน้องมอด โดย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 
มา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 
แก้บ่ได้ได้เมื่อออกชีวิตเจ้าเนี่ย
เป็นตาบ่อยากจับซี่
<laughs> เจ้าเนี่ยไหนวะโดยโดยโดย
เมื่อกี้ได้คอยเบิ่งไง
เออ พายางไผพายางบ่ดาววะเนี่ย
ให้เพิ่นลงมาทีหลัง
โอ้
เจ็บเมื่อเลยแล้วเจ้าน้อยอันนั้นเนี่ย
แกในปลายเป็นนิ้วเด้อ
แม่นเจ้าน้อยล้มสิพัดไปก่อนนี่นี่นะ
เอามาบ่ถึงแล้วเอาตังค์มานี่
โอ้ยกะไข่แน่โตนะทั้งน่ะเป็นตาได้เมื่ออยู่
มีแต่พี่
<laughs>
กูก็ตาจางน้อยไปเก็บเห็ดก้อนนี่นะจาก
บ่บ่
อย่าง
นั่น
มันว่า
แล้วเปล่า
ลุง
ของของลุงอัน ของลุงเหมยนั่นเอากระดูกใส่ให้เพิ่นก่อน
ฉันเว่าลายผ่อยบอกห้วย
คำมันเต็มกัน
เรือแต่สองโตพุ่นเลยนะ
เออ
แก่แต่พอรถเลย
แล้วต้องล่าแล้วใส่กระสอบสี่
คนละพูดละพูดพี่น้องเอ้ย ปลาเถอะ
ปาด ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้
โดยโดยขอบคุณหลาย
อ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เอฟซีที่ชื่อเนื้อให้
นี่ขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพแข็งแรง
น้อยโต
ๆโดย
ด้วยด้วยปังปัง
ร่ำรวยร่ำรวย
รางวัลที่หนึ่ง
แม่นเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ซื้อเนื้อให้ตัวหนึงพุ่น ปันกัน หกพูด
บ่มีว่าคำว่ากำไรบ่มี
บ่มีหยังเลย
กำไรคือกิน
มุนกันหมดเนาะ เนื้อหนัง ตับไตใส่ย่อบ่ได้แยกบ่ได้หยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาได้ไปเลยได้แบบนี้เอาแล้วนี่มึง
ปั่นกันหมดเลย เฮ็ดซอยกันคั่วซอยกัน บ่ได้กำลีกำไรเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทางผู้ใหญ่ใจดี
โอ้ย
ก็ขออวยชัยให้พรให้เพิ่นเนาะต้องจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ การงานการเงินก็ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าเนาะให้เงินไหลนองทองไหลเข้าหาเจ้ามื้อละสิบ ยี่สิบล้านบาทพุ่นเด้อเนาะ อ่าถูกเอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ สำหรับคลิปนี้ สิเอาสิ้นเอาเนื้อเมื่อซะก่อนค่ำเลยพี่น้องเอ้ยเจ้าน้อยอาบน้ำยาก
เดี๋ยวหนาวเมื่อยาก
โดย
ขับรถตัด
พบกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อสบายดี